กราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์เจ้าค่ะ กราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงผู้เดินมรรคในระดับ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะเพื่อเข้าสู่การดับเย็นนะ ซึ่งเป็นที่สุดแห่งทุกข์ นะวันนี้อาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
สาธุ การทางจิตในภายใน อย่างนี้ก็จะว่างๆเฉยๆไม่มีอะไรเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เป็นอารมณ์ที่เขา ว่างๆเฉยๆเป็นสภาวะที่ เหมือนรู้อยู่เห็นอยู่กับสภาวะที่อยู่ตรงหน้าเจ้าค่ะ พอรู้อยู่เห็นอยู่กับสภาวะที่เขาว่างไม่มีตัวตนไม่มีอะไรแล้ว ก็ปล่อยเลยเจ้าค่ะก็คือรู้ตรงนี้แล้วก็ปล่อยแล้วก็วาง เมื่อปล่อยแล้วก็วางอีกรอบหนึ่งสภาวะที่ไม่มีตัวตนก็จะชัดเจน ยิ่งขึ้นอย่างนี้เจ้าค่ะก็จะไม่มีตัวตน ในภายในไม่มีอะไรเลยอย่างนี้เจ้าค่ะ
สาธุ อันนี้ก็เท่ากับท่านปล่อยในรอบที่สองแล้วเนาะ
นี่เจ้าค่ะ
รอบแรกนี้ก็ปล่อยไปแล้วครั้งหนึ่งเราก็ให้ท่านเดินมรรคเพิ่มเติม
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
เพื่อเดินมาถึงตรงนี้แหละตรงที่ปล่อยครั้งที่สอง
สาธุเจ้าค่ะ
ปล่อยซ้อนกัน
อ๋อสาธุ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเมื่อท่านปล่อยซ้อนกันแล้วเห็นรูปไหมครับ
ไม่เห็นรูปในความเป็นรูปไม่เห็
เห็นรูป เห็นรูป ไม่เห็นรูป
นนิมิตอะไรทั้งปวงเลยเจ้าค่ะ
ด้วยจักษุ ไม่เห็นนิมิต เพราะนั้นเมื่อไม่เห็นรูปที่น่ารักน่าชังก็ย่อมไม่ขัดเคืองย่อมไม่กำหนัดในรูป ใช่ไหมครับ นั้นรูปที่น่ารักน่าชังก็เป็น สภาวะที่ ทำให้ท่านเนี่ย ไม่ได้เสพรูปเลยไม่ได้คบตรงนั้นเลยไม่ได้เจอรูปตรงนั้นเลย จึงทำให้ท่านมีกายของท่านจะตั้งมั่น นะครับเป็นผู้ที่มีสติ ในกายตั้งมั่น นะครับเมื่อมีสติในกายตั้งมั่น นะครับ ก็ไม่ยึดในรูป นะครับก็จะทำให้ท่านเข้าสู่ระบบของจิต หาประมาณมิได้ นะครับเมื่อเข้าสู่ตรงนี้ก็จะเป็นจิตที่หาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกท่านมีอะไรที่เปลี่ยนไปจาก วันก่อนๆบ้างมาวันนี้
มาวันนี้ก็คือ อารมณ์ต่างๆอย่างนี้เจ้าค่ะ เจโตวิมุตติ มีอารมณ์ อันหาประมาณไม่ได้ ในเรื่องของเจโตวิมุตติที่มีความ ตั้งมั่นแห่งจิตในภายในอย่างนี้เจ้าค่ะ เขาเหมือนไม่มีที่ตั้งมีใจที่ เปี่ยมไปด้วยเมตตาเวลาที่ในสมาธินอกสมาธินะเจ้าค่ะ คือมีจิตที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาอย่างนี้เจ้าค่ะ แล้วสภาวะที่ยิ่งแผ่เมตตาออกไป ก็จะมี สภาวะที่ ไม่มีที่ยึดหาประมาณไม่ได้อย่างนี้เจ้าค่ะก็คือแผ่ออกไปเลย
สาธุ
เจ้าค่ะ
นะครับ
เมื่อเข้าสู่ความที่ไม่มีอะไรเลยในสภาวะที่เขาปล่อยตัวตนออกไปปล่อยการที่ไม่ยึดไม่ติดอย่างนี้เจ้าค่ะสภาวะตรงเนี้ย ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้มนสิการถึงอะไรเลยก็จะปล่อยออกไปเลยอย่างนี้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ก็จะเกิด
สาธุ นะครับ ก็เป็นเรื่องดีนะครับเมื่อท่านทราบชัดในเจโตวิมุตติ ก็จะทำให้เกิดปัญญาวิมุตติพร้อมๆกัน สิ่งที่ท่านกล่าวมาก็คือเมื่อทราบชัดในเจโตวิมุตติในการดับผัสสะ 511 บวก 2นะครับเมื่อเข้าสู่ระบบของอนุปาทิเสสนิพพานธาตุนะครับก็จะทำให้ท่านเกิดปัญญาสอนปัญญาขึ้นมานะครับซึ่งเป็นสภาวะ ที่จะเข้าไปดับ ให้หมด ในกองอกุศล ในกองอกุศลธรรม นะครับ ที่ เกิดขึ้นอยู่ในอกุศลธรรมลามกตามความเป็นจริงเนี่ย นะครับเมื่อเขามีกองอกุศลมา ที่มันเกิดขึ้น ท่านมีความยินดียินร้ายกับเขาไหม
ไม่ยินดียินร้ายทั้ง อกุศล แล้วก็กุศลเลยเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นนั่นก็หมายความว่า
ทั้งในสมาธินอกสมาธิเจ้าค่ะ
สาธุทั้งนอกและในในสู่นอกนอกสู่ในจนมาเป็นมัชฌิมาเพราะนั้นนั่นก็หมายความว่าท่าน เสวยเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นสุขก็ดีทุกข์ก็ดีไม่ใช่สุขก็ดีไม่ใช่ทุกข์ก็ดี ท่านเพลิดเพลินไหม
ไม่เพลินเจ้าค่ะ
อะไรนะครับ
ปล่อยเลยไม่เพลินเลยเจ้าค่ะปล่อยเลย
อ๋อไม่เพลินปล่อยเลยและท่านบ่นถึงไหม
ปล่อยเลยเจ้าค่ะ ไม่ติดตามตองใจไม่บ่นถึงเจ้าค่ะไม่มนสิการถึงเจ้าค่ะ
เพราะนั้นท่านก็จะไม่ติดใจในเวทนานั้น ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเจ้าค่ะกราบสาธุเจ้าค่ะ
เมื่อท่านไม่ติดใจในเวทนาเนาะไม่บ่นถึงไม่เพลิดเพลิน ไม่สามารถที่จะทำให้เวทนาทั้งหลายเกิดขึ้นมาได้ ก็แสดงว่าเวทนาก็ต้องดับไป นะครับเขาก็จะต้องดับไปด้วย เพราะอะไรเพราะ ความเพลินดับไปอุปทานก็ต้องดับไป อุปทานในขันธ์ห้าก็ต้องดับไปด้วย ถูกไหมครับเพราะอุปทานดับไปภพก็ต้องดับไป ในเมื่อภพดับไปชาติก็ต้องดับไป
ค่ะ
ถูกไหมครับ
สาธุเจ้าค่ะ
เมื่อชาติดับไปแล้วเนี่ย สภาวะต่างๆที่จะทำให้ท่านมาเสียอกเสียใจในชรามรณะ โสกปริเทวะทุกขโทมนัส อุปายาสะของท่าน ก็จะไม่เกิด เพราะเขาไม่สามารถจะมาดึงสภาวะ ให้ท่าน ตามเวทนาได้ต่อไป นะครับทางอะไรทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ ใจในธรรมอารมณ์ท่าน ก็จะไม่เกิดความกำหนัด ในธรรมอารมณ์ที่มีความน่ารักหรือเครื่องขุ่น เพราะอะไรเพราะท่านเป็นผู้ที่มีสติในกายตั้งมั่น แล้วก็จะเป็นจิตที่หาประมาณไม่ได้ เมื่อท่านมีอารมณ์มาปะทะ ท่านรู้สึกยังไงล่ะครับ
อารมณ์มาปะทะจะเข้าใจรู้แล้วก็ทราบชัดว่าอารมณ์ตรงนี้คืออะไร แล้วก็เข้าใจในธรรมชาติของอารมณ์เนี้ย เมื่อเข้าใจในธรรมชาติของอารมณ์เนี้ยจะเข้าใจธรรมชาติ ที่อารมณ์เนี้ยออกมาจากไหนเช่นออกมาจากคู่นี้อย่างนี้เจ้าค่ะก็จะทราบชัด แล้วเหมือนข้างในก็จะประมวลผลให้เลยเจ้าค่ะเกิดอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเมื่อเข้าใจแล้วข้างในเขาก็จะปล่อยเลยแล้วก็ไม่สนใจอารมณ์นั้นๆเลยเจ้าค่ะ ปล่อยก่อนที่จะปล่อยเขาจะทราบชัดก่อนเข้าใจก่อนแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เจ้าค่ะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบัน กำหนดสมาธิแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้เลยบางครั้งก็ดับผัสสะก่อนบางครั้งก็ไม่ได้ดับก็กำหนดสมาธิแล้วก็อยู่กับปัจจุบันได้เลยประมาณนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
นั่นก็หมายความว่า บางครั้งที่ไม่ได้ดับผัสสะเกิดอะไรกับท่าน
บางครั้งที่ไม่ดับผัสสะเพราะอารมณ์ตรงเนี้ยเขาอาจจะตึ๊บนิดนึงแล้วค่อยดับ พอทราบแล้วดับคือไม่ได้ทราบแล้วก็ดับปุ๊บไปทีเดียวเลย บางครั้งคือพอทราบปุ๊บแล้วก็ดับไปพร้อมกันเลยบางครั้งอาจจะใช้เวลาแต่ไม่ได้นานเจ้าค่ะ อาจจะใช้เวลาอีกนิดนึงแล้วค่อยๆจางคายแล้วค่อยดับแล้วแต่อารมณ์ที่มาปะทะอย่างนี้เจ้าค่ะ
มองว่าในปัจจุบันนี้ท่านดับอัตโนมัติหรือยังครับ
ปัจจุบันดับอัตโนมัติเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุดังนั้นนี่ก็เป็นธรรมที่ท่านดับด้วยความเพียรของท่านมาตลอดนะครับตั้งแต่ขึ้นธรรมมา สอุปาทิเสสนิพพานธาตุจนถึงอนุปาทิเสสนิพพานธาตุซึ่งเป็นธรรมต่อเนื่องซึ่งกันและกันนะครับ ที่ดับทั้งใน อดีต อนาคตและก็ปัจจุบันนะครับไม่ยึดไม่ติดจากการที่ ดับอยู่ นะครับจนกระทั่งเข้าสู่ระบบกึ่งอัตโนมัติจนกระทั่งเข้าสู่ระบบอัตโนมัติ ความต่างนะครับความต่างในขณะที่ท่านดับเป็นอัตโนมัติเนี่ย ต่างกันยังไงครับ ผลที่ได้ต่างกันยังไง
ผลที่ได้ก็คือ เหมือนไม่มีอะไรเลยตรงนั้นเจ้าค่ะไม่มีที่ตั้งเลย เฉยสภาวะเฉยเลยตรงนั้นเจ้าค่ะเป็นผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ผู้เฉยอยู่แล้วก็ปล่อยวางทุกอย่าง เขาจะทรงอุเบกขาคือความเฉยเฉยเนี่ยเขาก็จะปล่อยเลยในสภาวะเดียวกันเหมือนเขาทำงานพร้อมกันเลยเจ้าค่ะ
สาธุ
รู้อยู่เห็นอยู่แล้วก็เฉยอยู่แล้วก็เหมือนทรงอุเบกขาไว้ทรงอุเบกขาแล้วก็ทราบชัดแล้วก็ปล่อยไปทีเดียวเลยเหมือนขบวนการทำงานพร้อมกันเลยเจ้าค่ะ แล้วก็อยู่กับความไม่มีตัวตนนี้เจ้าค่ะ
นั่น สาธุ นั่นก็แสดงให้รู้ว่า ผู้รู้อยู่ผู้เห็นอยู่ผู้เฉยที่ท่านกล่าวมา ไม่มีอีกต่อไป ไม่มีอะไรอีกต่อไป
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่มีสิ่งที่ท่าน จะเป็นเครื่องรู้อีกต่อไป ถูกต้องไหมครับ
เจ้าค่ะสาธุ
เพราะนั้นเวทนาที่เกิดโดยขันธ์ห้า ที่เกิดในขันธ์ห้าในอุปทานขันธ์ห้า ก็ไม่สามารถ ที่จะมาแสดงอะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ในธรรมอารมณ์ท่านได้ต่อไปถูกต้องไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะเวทนาองค์เนี้ย คือเขาจะส่งผลไปที่กายโดยตรงด้วยเจ้าค่ะไปที่ จิตโดยตรงไปที่กายโดยตรงทำให้สามารถที่จะ ดำรงสติเฉพาะหน้าได้เจ้าค่ะ เมื่อเราดำรงสติเฉพาะหน้าในปัจจุบันได้ก็คือจะเห็นแค่กองลมทั้งกองในกายที่เขาละเอียดละเอียดหายใจเข้าหายใจออกที่ละเอียดอย่างนี้เจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับงั้นก็เป็นสิ่งที่ท่านไป เข้าถึงในธรรมที่พระองค์ตรัส ในทางอดีตปัจจุบันอนาคตและก็ในทิฏฐธรรม นะครับเพราะนั้นสุตธรรม มุตตธรรม วิญญาณตธรรม วิญญาณตธรรมตรงนี้ ก็คือเป็นผู้ที่คลายจาก คลายปราศจากการสละ สำลอกปล่อย สละคืน ในความติดใจทั้งหลายคลายปราศจากสละสำลอกปล่อย สละคืน ในความกำหนัดทั้งหลาย หมดความอยาก ดับแล้วเย็นแล้ว จึงเสวย ความสุข มีตนเป็นดุจพรหมอยู่
อ๋อ ขออนุญาต
ดังนั้นฉากนั้นจึงเรียกว่าการที่ท่านกำหนด รู้ผัสสะแล้วไม่เป็นผู้ ติดใจ ไม่เป็นผู้ตามติดใจต่อไปนี่ก็เข้าสู่ระบบของ เวทนาจากดับเย็น
สาธุเจ้าค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องดีที่ท่านสามารถบรรลุ ในการเดินมรรคอนุปาทิเสสนิพพานธาตุเป็นผู้ที่เข้าถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่างบริบูรณ์ นะครับ ตอนนี้ท่าน
เข้าสู่อนุแล้วเหรอเจ้าคะท่านอาจารย์
อะไรนะครับ
ข้าพเจ้าเข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพานธาตุแล้วเหรอเจ้าคะ
เอาเข้าไหมล่ะ
เข้าแล้วเจ้าค่ะ เป็นสภาวะที่ไม่มีอะไรเกิดปรากฏ
สาธุ
จะตั้งอยู่ก็ไม่มีอะไรแทรกซ้อนไม่มีอะไรปรากฏ
สาธุ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะ
นะครับ ตั้งอยู่ก็ไม่มีอะไรมาแทรกซ้อนได้เห็นไหมครับไม่มีการเกิดปรากฏ นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้ท่าน เข้าถึงธรรมตามที่ต้องการได้ นะครับ มีความแตกต่างไหมครับ ระหว่างวิมุตติ ระหว่างสัอุปาทิเสสนิพพานธาตุคือสัมมาวิมุตติอันนี้ที่ท่านบรรลุนี่คือ สุผิดนิดนึงนะเป็นสัมมาญาณะแล้วก็มาสัมมาวิมุตติ
สัมมาญาณะสัมมาวิมุตติ
เพราะนั้นก็คือ ใช่เพราะนั้นจะมีความแตกต่างระหว่างวิมุตติ สัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติ
สาธุเจ้าค่ะ
ต่างกันยังไงครับที่ท่านได้เจอมา
ต่างกัน ในสภาวะที่สัมมาญาณะ สัมมาญาณะก็คือ จิตนะเจ้าค่ะเขาหลุดพ้นแล้วใน สัจจะความจริงทั้งหลายหลุดพ้นโดยชอบจาก อาสวะกิเลสทั้งหลาย เป็นการที่ บรรลุด้วยจิตแล้วก็รู้ ทราบด้วยจิตรู้ชัดด้วยจิต ในสัมมาญาณะ นี้เจ้าค่ะตามอินทรีย์ตามกำลัง ทุก เหมือนสัมมาญาณะเนี้ยก็ต้องมาจากสัมมาทิฏฐิกับสัมมา สังกัปปะที่ได้องค์ปัญญาที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องเป็นรวมกับ สัมมา ในอริยมรรคมีองค์แปด แล้วก็ต้องเกิดจาก สัปปะปุริสธรรมสูตรเจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์ให้มา ในสัปปะปุริสธรรมสูตร ก็จะมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมา วายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ พอ องค์รวมเขารวมกันก็จะเกิดเป็นสัมมาญาณะแล้วก็จะเกิดเป็นองค์สัมมาวิมุตติที่หลุดพ้นโดยชอบ โดยชอบก็คือโดยองค์ธรรมของพระองค์ทุกๆองค์ธรรมโดยที่ไม่มีอุปกิเลส อยู่เลยอย่างนี้เจ้าค่ะในสภาวะนั้นเจ้าค่ะ
สาธุ นั่นก็หมายความว่าเมื่อท่านเข้าสู่ระบบก็จึงไม่ปรากฏการเกิดแน่นอน ในขณะที่ ไม่ปรากฏการเกิดก็ไม่มีการเสื่อม ไม่ปรากฏการเสื่อมไปด้วย ในขณะที่ท่าน ดำรงอยู่ในปัจจุบัน เมื่อตั้งอยู่ก็จะไม่มีความแปรปรวน เพราะฉะนั้นท่านก็จะเริ่มมีความเย็น เย็นสบายในกายของท่านเย็นสบายในกายของท่าน อยู่ตลอด เริ่มเกิดขึ้นหรือยังครับ
เกิดแล้วเจ้าค่ะ
เกิดเมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเจ้าค่ะท่าน
ถูกต้องเพราะนั้นเขาไม่ได้เกิดเดี๋ยวนี้
สาธุเจ้าค่ะ
เขาเกิดขึ้นจากที่ท่านเริ่มบรรลุ เริ่มเข้าใจ เริ่มเข้าใจเริ่มบรรลุเมื่อไหร่เมื่อตอนที่ให้ทำท่านตั้งแต่ตอนเย็นเย็นเย็นบ่ายๆอันนั้นเขาเกิดแล้วเขาบรรลุแล้วแต่เขายังไม่ใส
ใช่เจ้าค่ะเริ่มตอนนั้นมาเลยเจ้า
นะเขายังไม่ใส เดี๋ยวนี้ท่านก็เริ่มใสสว่างแล้วเริ่มรู้แล้วว่ามีแอร์อยู่ในตัวหรือยัง
ทราบแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์
เห็นไหมเขาจะเย็นขึ้นตลอดเมื่อท่านมีการดับ มีการในความเข้าใจตรงเนี้ยนะครับเขาก็จะเปิดเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอดไปเพราะว่าเขาดับเย็น เหมือนกับท่านอาจารย์อรนลินก็ได้ถามเรา มันจะเย็นอย่างนี้ตลอดเลยหรือเจ้าคะท่านอาจารย์เนี่ยใช่ อย่างเงี้ย ก็ท่านบรรลุมาแล้วท่านก็ต้องเย็นแบบนี้ ใช่ไหมถ้าท่านน้อมสิ่งอื่นเข้าไปมันก็ไม่เย็นแต่ถ้าท่านไม่ได้น้อมท่านเจออะไรท่านก็ดับอัตโนมัติของท่านไปก็เย็นตลอด แต่ถ้าไปน้อมสิ่งอื่นเมื่อไหร่จะไม่มีความเย็น
สาธุ
นั่นก็คือสภาวะ นะครับเพราะฉะนั้นความเย็นก็จะเกิดกับท่านโดยอัตโนมัติอย่างนี้ถ้าเห็นอะไรก็จะดับดับดับเนี่ยท่านก็จะเย็นเย็นสบายของท่านอยู่อย่างนี้ นะครับ อัศจรรย์ไหมครับ
สาธุเจ้าค่ะ อัศจรรย์เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ตอนนี้ท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว มีอะไรจะกล่าวกับศิษย์น้องไหมครับที่ท่าน ที่ศิษย์น้องกำลังเดินทางอยู่
สาธุเจ้าค่ะ ก็ให้ทุกท่านเป็น อย่าให้ องค์ศรัทธานี้ถอยกลับ นะเจ้าค่ะก็คือในอินทรีย์5พละ5จะต้องมีศรัทธาที่ไม่ถอยกลับ เป็นผู้ที่มีศรัทธาเชื่อมั่นในองค์ ธรรมที่พระองค์พระตถาคตเป็นผู้ที่ตรัสรู้แล้วก็เชื่อมั่นในองค์ พระตถาคต เดินตามพระตถาคตเดินตามผู้นำจิตเดินตามสัตบุรุษ แม้กระทั่งผู้นำจิตหรือสัตบุรุษพาลงไปในหลุมโคลนก็ต้องเดินตามเพราะไม่คิดว่าเพราะข้าพเจ้าเดินมาไม่ได้คิดว่าท่านอาจารย์จะพาเดินผิดก็จะเป็นผู้ว่าง่ายแล้วก็ต้องทำตาม เมื่อเราศรัทธาท่านอาจารย์ผู้นำจิตแล้วศรัทธาท่าน พระมหา พระองค์แล้วพระตถาคตแล้วก็จะทำให้เป็นผู้ที่มีองค์ความเพียรไม่ถอยกลับ เป็นผู้ที่มีหิริโอตตัปปะในใจ วจีสุจริตมโนสุจริตจะทำให้กุศลกรรมบท10เขาเจริญงอกงามแล้วก็รักษาศีล แต่ว่าเป็นอริยะแล้วไม่รักษาศีลก็ต้องรักษาอยู่ เดี๋ยวสุดท้ายเดินมรรคไปเรื่อยๆศีลจะกลับมารักษาทุกท่านเองเพราะฉะนั้นกายวาจาใจก็จะต้องสะอาดบริสุทธิ์ เป็นผู้ที่มีโอตตัปปะเพราะว่ายัง อยู่ ในโลกธรรมแปดอยู่ แต่เจ้าค่ะกามทั้งหลายโลกธรรมแปดทั้งหลายยังถูกต้องตัวบุคคลนี้อยู่ในผู้เดินมรรคอยู่ จะต้องเป็นผู้ที่มีโอตัปปะก็คือสะดุ้งกลัว กลัวในกายทุจริตวจีทุจริตหรือมโนทุจริตเจ้าค่ะ แล้วก็เป็นพหูสูตก็คือท่านอาจารย์ผู้นำจิตหรือท่านอาจารย์สัตบุรุษให้องค์ธรรมก็สดับด้วยดีแล้วก็ทรงธรรมนี้ไว้เป็นการสะสมสุตตะ สะสมแล้วก็ต้องปล่อยก็ต้องวางแล้วก็ต้องนำไปแทงตลอด ให้คล่องปากขึ้นใจนำไปแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิแทงเข้าไปในสมาธิ เข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ให้ปล่อยให้วาง ด้วยการไม่ยึดเมื่อเราไม่ยึด สักกายทิฏฐิความมีตัวตนก็จะค่อยๆปล่อยวางเป็นตามลำดับลำดับไปจนปล่อยวางจนถึงขั้นที่สุดอย่างนี้เจ้าค่ะ แล้วก็
สาธุ
ปรารภความเพียรสม่ำเสมอเมื่อเราปรารภความเพียรอกุศลธรรมกองอกุศลกองใหญ่เนี่ยจะไม่กำเริบ เมื่อเขาไม่กำเริบกุศลธรรมก็จะเกิดขึ้นก็จะเข้าไปในสัจจะสัญญาแห่งที่พระองค์ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นผู้ที่มีสติเมื่อเรามีสติสติตรงนี้จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีปัญญาซึ่งองค์ปัญญาก็ต้องนำมาจากครูบาอาจารย์เช่นกันเป็นองค์สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะ เมื่อได้องค์ปัญญาในการเดินมรรคแล้วก็ต้องรักษาไว้ให้ดีอย่างนี้เจ้าค่ะ จะทำการที่มีสติสัมปชัญญะก็จะได้องค์ปัญญามารักษาให้ดีเพราะว่าองค์สติปัฏฐานสี่ก็จะเกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับตามที่เราบรรลุธรรมเป็นลำดับ
สาธุ
เจ้าค่ะ แล้วองค์ปัญญาในสัมมา
สาธุ
ทุกสัมมาของพระองค์ สัมมาสมาธิประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐสัมมาวิมุตติกับสัมมาญาณะสัมมาวิมุตติอริยมรรคมีองค์แปดอย่างนี้เจ้าค่ะก็จะเกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ให้ไปไหนแล้ว
วันนี้
ให้เธอไปแล้วไม่ใช่ให้ไปแล้วลืมไป
สาธุเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับเก่งมากครับสาธุ
สาธุเจ้าค่ะท่าน
แล้วของท่านนี่ ตั้งแต่เดินมรรคมานี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับตั้งแต่ปุถุชนมาสู่ อริยะที่เป็นระดับวิมุตตินะครับจากสภาวะของวิมุตติ ที่ท่านบรรลุมาแล้วก็เข้าสู่ระบบ สัอุปาทิเสสนิพพานธาตุก็คือสัมมาญาณะ แล้วก็มาสู่สัมมาวิมุตติก็คือที่สุดแห่งทุกข์ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่โดยประมาณพอจำได้ไหม
3 ปีนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์ เหมือนจะต้นปี2018 18 19 20
สาธุ
ประมาณ3 ปีเจ้าค่ะท่านอาจารย์3
3 ปีนี่ตั้งแต่วิมุตติปุถุชนมาสู่อริยะและจนกระทั่งสุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะท่านอาจารย์
แล้วจากสัอุปาทิเสสนิพพานธาตุสัมมาญาณะมาถึงสัมมาวิมุตตินี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
สอุปา ถ้าสอุปาไม่นานเลยเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อนุปาทิเส อนุปาทิเส สันนิพพานธาตุ ข้าพเจ้าโดนท่านอาจารย์ขนาบทุกวันเจ้าค่ะ ถ้าองค์นี้ไม่นานเจ้าค่ะท่านอาจารย์ แต่จากอุปาทิเสนะ4 เดือนครึ่ง แล้วหลังจาก4 เดือนครึ่ง ไม่ถึงเดือนนะเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ไม่ถึงเดือนก็บรรลุเลย
ข้าพเจ้าก็ ไม่ชัดเจนเท่าไหร่เจ้าค่ะ
อ๋อสาธุ
จำไม่ได้ต้องดูในห้องที่ คือข้าพเจ้าจะสร้างห้องธรรมขึ้นมา
อ๋อสาธุนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
เจ้าค่ะ
สามารถ เข้ามา ได้เร็วแล้วก็บรรลุได้เร็ว นี่ก็เป็นพารานุภาพเป็น อนุสาสนีปฏิหารของพระองค์แล้วก็เป็น สิ่งที่ท่าน ได้ดำรงไว้อยู่แล้วได้เดินมรรคอย่างถูกต้องที่ท่านสร้างมาแล้วก็เป็นผู้ว่าง่าย ก็ถือว่าเป็นท่านอาจารย์ที่มี อินทรีย์แข็งแรงมากแล้วก็เป็นผู้ว่าง่ายมาตลอด
สาธุเจ้าค่ะ
ไม่เคยดื้อเลย มีจะหลุดออกไปก็เล็กน้อยมากถือว่าน้อยมากนะครับโดยรวมก็ถือว่าเป็นเกรด A เลยเนาะที่ท่านสามารถที่จะ
สาธุเจ้า
ทำให้มรรควิธีเนี้ย เกิดขึ้นโดยเร็วพลัน นะครับ เราก็ขออำนวยอวยพรให้กับท่านอาจารย์คมคาย พิมพ์แสงนะครับได้เป็นต้นแบบที่ดีๆกับ ศิษย์น้องที่กำลังเดินตามแล้วก็ลูกศิษย์ทั้งหลาย นะครับ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงผู้บรรลุ อนุปาทิเสสนิพพานธาตุหรือสัมมาวิมุตติหรือที่สุดแห่งทุกข์ บริบูรณ์
ก็ น้อมกราบ แทบพระบาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นเจ้าค่ะ ที่ท่านได้ทรงเมตตา ทิ้ง องค์ธรรมไว้ให้องค์สัตบุรุษได้มาถ่ายทอดบอกสอน ให้ข้าพเจ้าได้ทำองค์เป็นรัตนห้าสืบไปเจ้าค่ะ แล้วก็น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาสั่งสอนเจ้าค่ะ ที่คอยขนาบแล้วขนาบอีกอย่างนี้เจ้าค่ะให้ข้าพเจ้ามีความเพียรไม่ถอยกลับอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตายังหาที่สุดไม่ได้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
อนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงเราก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะกราบแทบเท้าเจ้าค่ะกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ